วงเวียนน่าจะเป็นเลขศูนย์อยู่
ครับ
ก็น่าจะประมาณนี้มีเรือหรือเปล่าไม่รู้มองไม่ชัด เป็นเรือโป๊เรืออะไรเรืออะไรริมอยู่ริมทะเล สถานขายของหรือเปล่าไม่รู้เพราะเราไม่เคยเห็นสถานที่จริง
น่าจะอยู่ติดริมฝั่งอะไรนะ
เออ นี่นี่นี่ อะไรนะแหลมงอบจังหวัดตราดเนาะวันนี้
อืม
มาแล้วล่ะนี่นี่ ทะเลเราตีเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งภูเขาอ่ะ ภูเขาตีเป็นเก้า เป็นเก้า วงกลมนี่มันจะมีวงกลมด้วยแล้วก็จะมีหก หกเหลี่ยมด้วยใช่ไหมหกหรือ หกหกเหลี่ยมน่าจะเป็นหกเหลี่ยมเนาะ หนึ่งสองสามสี่ หกหกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมไม่รู้
เป็น จุดชมวิวเหรอมั้งนะประมาณนั้น
เคยทำเหมือนกับหอนาฬิกาหรือไอไอไอเขาเรียกว่าไอโคมไฟอะ
ใช่
กระโจมไฟ
ครับ
คือเวลาขี่เรือมาก็จะมองมาก็จะเห็น น่าจะเป็นกระโจมไฟอะ ใช่กระโจมไฟไม่ใช่นาฬิกากระโจมไฟ น่าจะเป็นแปดเหลี่ยมอะแปดมีแปดมีสี่ มีเก้าคุยเก้ากับหกมันตัวเดียวกันอีกมีเจ็ด มีศูนย์ รายละเอียดอยู่ประมาณนี้เบื้องต้นนะ แต่เรา